คลื่นข่าวสาร สาระและความบันเทิง เพื่อคุณภาพชีวิตของทุกคนในครอบครัว คุณกำลังติดตามรายการ โลกวิทยาการดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรวีนาเชษฐ์บุญชาติ สนับสนุนโดย
เปปทีนให้คุณขับขี่ปลอดภัย สบายใจตลอดทาง ดื่มเปปทีนทุกวัน
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เชิญพบกับคุณเพ็ญพิชกรแสนคำซึ่งเป็น Clinical Director แห่ง Ariya Wellness ค่ะสวัสดีค่ะคุณเพ็ญพิชชากรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะได้คุยเรื่องที่หลายๆคนก็คงจะได้ยินได้ฟังมา แต่อาจจะยังไม่กระจ่างก็จะได้เข้าใจกันในวันนี้เลยนะคะ ค่ะมีคำถามเยอะเลยค่ะที่จะเรียนถามคุณเพ็ญพิชากรเนี่ยนะคะ ประการแรกพูดถึง ที่จะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างร่างกาย ก็อยากจะเรียนถามว่า พูดถึงโครงสร้างร่างกายนี่คืออะไรคะ และมีความสำคัญยังไงคะ
อันนี้ถ้าณปัจจุบันเนี่ยบ้านเราก็คงพอจะได้ยินมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังมีความเข้าใจผิดอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงโครงสร้างร่างกาย เราก็จะนึกถึงเรื่องของกระดูกเพียงอย่างเดียว ถูกต้องไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วหลายคนเนี่ยก็จะพอนึกถึงโครงเออมันคงเป็นแค่กระดูกอย่างเดียว ก็เหมือนเป็นโครงบ้านโครงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นส่วนที่มันให้ความมั่นคงกับร่างกาย แต่ว่าในทางกายวิภาคศาสตร์
ค่ะ
ร่างกายจะไม่ใช่แค่เฉพาะกระดูกเท่านั้นนะคะ แต่จะรวมไปถึง การทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
ข้อต่อต่างๆ รวมถึงระบบการไหลเวียนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือด ระบบน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ระบบเส้นประสาทนะคะทั้งหมด
อืม
นี้ก็ถือเป็นหนึ่งโครงสร้างร่างกายของเรานะคะ เป็นส่วนประกอบที่จะมาประกอบเป็นตัวมนุษย์ของเราอย่างสมบูรณ์
ค่ะ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะคะ ฟังอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ว่าสำคัญอย่างไรนะคะ พื้นฐานของคนที่มีสุขภาพดีจริงๆแล้วเนี่ย ระบบโครงสร้างร่างกายต้องเป็นระบบที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะคะ เพราะถ้าระบบโครงสร้างร่างกายเรามีความเสียศูนย์ไปเมื่อไหร่นะคะ มันจะส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะหน่วยย่อยที่สุดที่เราว่าที่เราเรียกว่าเซลล์นะคะ เพราะว่าเซลล์เราจะแข็งแรงหรือว่าจะสามารถมีภูมิต้านทานโรคโรคภัยไข้เจ็บได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์เราเนี่ยได้รับอาหารนะคะ ได้รับอากาศ มากน้อยขนาดไหนเหมาะสมกับความต้องการของร่างกายหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งระบบหนึ่งที่จะมีผลต่อการได้รับอาหารของเซลล์นี่ก็คือระบบโครงสร้างร่างกาย เพราะอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่าหลักสำคัญของโครงสร้างร่างกายแน่นอนมีกระดูกมีเนื้อแล้วก็มีระบบการไหลเวียนนะคะซึ่งระบบไหลเวียนนี่แหละก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบโครงสร้างร่างกายเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบของโครงสร้างร่างกายส่วนที่ สำคัญมากที่สุดนะคะที่เราจะดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือแนวกระดูกสันหลัง
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ก็ หลายๆท่านที่ดูแลสุขภาพต้องรู้ดีแล้วว่าเวลาที่เรามีความเจ็บปวดใดๆมาสิ่งที่แรกมากที่สุดก็คือแนวกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าข้างๆกระดูกสันหลังของเราเนี่ยจะมีรากประสาทถือว่าเป็นปมประสาทนะคะที่เชื่อมโยงกับสมองเพื่อที่จะนำเอาคำสั่งต่างๆที่สมองสั่งการให้ร่างกายทำงานเนี่ยไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย นะคะ
อืมค่ะแล้วการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีล่ะคะอันนี้แตกต่างจากการตรวจโครงสร้างร่างกายอย่างไรแล้วต้องจำเป็นต้องตรวจหรือไม่คะ
จริงๆเราต้องถามว่า คนให้ความสำคัญแค่ไหนกับการป้องกันสุขภาพของตัวเองนะคะสำหรับบ้านเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญมากขึ้นการตรวจสุขภาพประจำปีโดยทั่วไปคือเราไปตรวจว่าเราเป็นโรคโน้นโรคนี้หรือยัง นั่นแปลว่าถ้าเมื่อไหร่เราตรวจเจอแปลว่าเราเป็นแล้ว นะคะแต่ว่าในการตรวจโครงสร้างร่างกายเป็นการตรวจหาปัจจัยเสี่ยง ว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้างนั่นหมายความว่าเมื่อเราทราบว่ามันเป็นผลที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เป็นโรคอะไรเราก็มาจัดการตัวเองไว้ก่อนก่อนที่เราจะเป็นโรค ดี
อืม
ตรวจเพื่อที่จะหาโรคตรวจเพื่อเป็นการป้องกันโรคเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างการตรวจ สุขภาพประจำปีกับการตรวจโครงสร้างร่างกายก็จะต่างกันตรงที่ว่าการตรวจสุขภาพประจำปีก็ไปตรวจเพื่อดูว่าเราเป็นโรคอะไรไหมแต่การตรวจโครงสร้างร่างกายก็เป็นการไปตรวจดูความเสี่ยง
อืม
ว่าเราจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเอ่อโครงสร้างร่างกายของเราไม่สมดุลอันนี้จะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างคะ
คือเราต้องเริ่มต้นจากว่าเวลาที่ร่างกายเรามีความไม่สมดุลนะคะ มันจะไม่ได้ออกมาในในเรื่องของความเจ็บปวดหรือความเป็นโรคที่รุนแรงเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นภาวะที่ร่างกายเราเนี่ย ขาดความสมดุลนะคะแล้วก็จะเหมือนส่งสัญญาณเตือนให้เราทราบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นอาจจะไม่รุนแรงแต่มันเป็นสิ่งรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเรายกตัวอย่างเช่นอาการปวด นะคะเมื่อใดที่ร่างกายเรามีความเจ็บปวดนั่นแปลว่าเขาเป็นเขากำลังส่งสัญญาณเตือนว่าเขามีความผิดปกติแล้วนะคะแต่อาการปวดนั้นที่จะมีผลต่อโครงสร้างร่างกายไม่ใช่อาการปวดที่ปวดแล้วไปพักเราก็หายนะคะแต่อาการปวดที่จะมีผลก็คือว่า
ค่ะ
พยายามจัดการกับตัวเองแล้วคือพักก็แล้วอาจจะไปลองรักษาหรือว่าไปนวดผ่อนคลายเดี๋ยวก็ต้องไปนวดอีกบ่อยๆเป็นอาการปวดเรื้อรังทำงานปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงก็เริ่มปวดบ่าปวดคอร้าวขึ้นศีรษะเหมือนเป็นไมเกรนนะคะปวดตึงอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีหูเมื่อยล้าวตามแขนนะคะแขนอ่อนแรงนะคะหรือแม้แต่อาการชาต่างๆตาม ปลายมือปลายเท้า
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งที่ระบบโครงสร้างร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ได้อยู่ในภาวะสมดุลและแข็งแรงเพียงพอที่จะใช้งานได้ปกติมันจึงแสดงอาการให้เรารู้ค่ะ
อืม ค่ะอ๋อค่ะแล้วถ้าสมดุลล่ะคะลักษณะอย่างไรคะ
ยังไงที่เรียกว่าโครงสร้างร่างกายสมดุลใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีความพิการแต่กำเนิดนะคะร่างกายเราก็จะมีความสมดุลมาตั้งแต่เกิด นะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของร่างกายเราที่ทำให้โครงสร้างเราเปลี่ยน เราอาจจะสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกเราก็จะรู้สึกว่าร่างกายเราคล่องแคล่ว ไม่มีขัดไม่มีเคล็ดอะไรนะคะทำงานหรือว่าเล่นกีฬาก็ยังสามารถเล่นได้ปกติโดยที่ไม่มีอาการอะไรมารบกวน นะคะทำงานก็ยังกระปรี้กระเปร่าคล่องแคล่วอยู่แต่ถ้าเมื่อไรที่รู้สึกว่าร่างกายของเรารู้สึกมันมันเปลี้ยมากกว่ามากกว่าปกติเพลียมากกว่าปกติทั้งที่นอนพักผ่อนเยอะแล้วนะคะเหล่านี้ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าร่างกายเราเริ่มไม่สมดุล
อืม
นะคะหรือบางคนนอนตั้งแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมารู้สึกว่าตัวเองยังง่วงอยู่หรือตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเออเหมือนคอตกหมอนทุกวันเลยนะคะ บางคนทำงานช่วงเช้าก็ยังรู้สึกดีตกตกบ่ายมาจะรู้สึกเหมือนปวดศีรษะ
อืม อืม
นะคะปวดบ่ารุมๆอยู่ตลอดเวลาหรือว่าระบบย่อยทำงานไม่ค่อยดีทานน้อยแล้วแต่ก็ยังอ้วนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
เหล่านี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งอันนี้คือความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าจากภายนอกเราอาจจะมองตัวเองจากกระจกเราเคยสังเกตไหมว่าเฮ้ยถ้าเราถอดเสื้อผ้ามองกระจกบ่าเราทำไมรู้สึกว่ามันเอียงซุดไปข้างนึง
ค่ะ อืม อา
นะคะหรือทำไมสะโพกเอวคอดสองข้างมันไม่เท่ากันเลยนะคะ
อืม
หรือรองเท้าเราซุดสองข้างเฮ้ยข้างหนึ่งซุดเยอะแต่ข้างหนึ่งไม่เป็นอะไรเลยเหล่านี้จะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่านั่นคือโครงสร้างร่างกายของเราเริ่มไม่สมดุลละ
อ๋อ ค่ะ
นะคะซึ่งมันก็จะใช่ค่ะ
ดูจาก ค่ะ ค่ะดูจากรองเท้าที่สึกไปก็ได้ส้นรองเท้าที่สึกไปก็สองข้างไม่เท่ากันน่ะนะคะ
ค่ะ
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 แล้วแล้วสิ่งแวดล้อมที่ที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเนี่ยทั้งอากาศมลพิษมลภาวะต่างๆมีผลต่อโครงสร้างของร่างกายด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วมีผลทุกสิ่งนะคะที่ที่อยู่ที่ร่างกายเราได้สัมผัสตลอดกิจวัตรประจำวันของเรานะคะแต่สิ่งที่มีผลมากๆน่าจะเป็นเรื่องของอิริยาบถ นะคะอิริยาบถในคือท่าทางต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอนเหล่านี้ถ้าเป็นท่าที่ทำแล้วไม่ถูกต้องเป็นท่าที่ไม่เหมาะสมก็ส่งเสริมให้ร่างกายเรามีความเสียสมดุลมากขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปในสมัยปัจจุบันการทานอาหารนะคะการได้รับ อากาศหรือมลภาวะเป็นพิษต่างๆก็ส่งผลต่อการทำงานของระบบของโครงสร้างร่างกายได้ทั้งหมดนะคะค่ะ
อืมค่ะอ่าเพราะฉะนั้นตกลงก็คือมีอิริยาบถ อย่างหนึ่งละที่เป็นมีส่วนในการสร้างความสมดุลให้กับโครงค่าโครงสร้างร่างกายใช่ไหมคะแล้วเราต้องดูแลเรื่องอื่นๆด้วยไหมคะที่จะสร้างความสมดุล
ค่ะ
ให้ให้ตรงนี้ค่ะ
ถ้าอย่างง่ายๆเลยนะคะเราอาจจะแบ่งออกเป็นเรื่องของอิริยาบถเป็นหลัก นะคะเรื่องอารมณ์ต่างๆก็มีผล นะคะเพราะว่าอารมณ์มันก็จะเหมือนเป็นการสั่งสมให้ฮอร์โมนในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็จะมีผลต่อระบบการทำงานของระบบกระดูกกล้ามเนื้อโดยตรง
ค่ะ
นะคะซึ่งมันก็เป็นระบบโครงสร้างร่างกายนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอาหาร นะคะ
ค่ะ
คือถ้าเราทานอาหารตามความต้องการของร่างกายจริงๆไม่ได้ทานตามความอยากเราก็จะรู้ว่าร่างกายเราต้องการอะไรแล้วก็จะไม่เกิดการ
อือฮึ
เพิ่มพูนไขมันนะคะซึ่งมันจะเป็นตัวที่จะทำให้พอกพูนขึ้นมาแล้วก็มีผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและในที่สุดก็จะมีผลต่อระบบกระดูกของเราให้มันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมันก็จะถือว่าโครงสร้างร่างกายเราก็จะผิดปกติไปด้วยเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะมาถึงอาหารบ้างนะคะอาหารแบบใดคะเพราะว่าเราทานอาหารวันหนึ่งก็สามมื้อแล้วนะคะเราจะได้แล้วก็คงคนที่จะรู้ว่าอาหารแบบใดที่ทานแล้วแล้วไปช่วยเสริมสร้างความสมดุลให้กับร่างกายแล้วก็แบบใดที่ควรหลีกเลี่ยงอะค่ะ
คืออันนี้คาดว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วนะคะหลายคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะอย่างพวกจังฟู้ดอาหารที่มันเป็นฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารตาย
อืม
นะคะซึ่งมันก็คือพวกแป้ง แป้งแล้วก็เป็นโปรตีนที่ย่อยยากรวมทั้งมีไขมันมากด้วยนะคะตอนเด็กๆอาจจะเรียนมาว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะสิ่งสำคัญน่าจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าบ้านเราอ่ะได้ อาหารเหล่านี้มากกว่าปกติอยู่แล้ว
อืม
นะคะแต่สิ่งที่ขาดเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อเป็นอาหารสดก็คืออาหารดิบ
ค่ะ
นะคะซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น raw food นะคะ raw ก็คืออาหารที่
อืม ค่ะ
เป็นเอาผักผลไม้ที่มันไร้สารเคมีเนี่ยมาประกอบเป็นอาหารโดยที่ไม่ผ่านความร้อน
ค่ะ
นะคะซึ่งมันก็จะคงคุณค่าของเอนไซม์แล้วก็คงคุณค่าของเรื่องวิตามินเกลือแร่ไว้ครบถ้วน
อืม
ซึ่งณปัจจุบันร่างกายเราต้องการอาหารแบบนี้เพื่อมาซ่อมสร้างเซลล์ต่างๆที่สึกหรอ นะคะปัจจุบันเราก็คือจริงๆร่างกายเราถ้าอายุอย่างยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเรื่องคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ย
อืม
ที่มันพอกพูนอยู่มันเยอะมากพออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่มันควรจะตามความต้องการของร่างกายจริงๆน่าจะเป็นอาหารที่มีวิตามินเกลือแร่เยอะนะคะแล้วก็ครบถ้วนเพื่อที่จะมา เร่งกระบวนการเป็นตัวเสริมให้กระบวนการต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้เป็นปกติไม่ว่าจะเป็นอัตราการเผาผลาญในร่างกายเพราะว่าผักผลไม้สดๆที่ไม่มีสารเคมีนั่นแหละจะมีเอนไซม์ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายได้ดีแล้วก็ช่วยระบบการย่อยอาหารในร่างกายซ่อมสร้างเซลล์ได้ดีด้วยเพราะว่าเป็นสารตั้งต้นที่จะเกิดกระบวนการซ่อมสร้างเซลล์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วอารมณ์นะคะอย่างอารมณ์เอ่อเอ่อขี้โมโหโกรธง่ายเอ่อเครียด เอ่อต่างๆเนี่ยค่ะมันก็มีส่วนทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างความดันโลหิตสูงโรคหัวใจทีนี้อารมณ์ต่างๆนี่ส่งผลต่อโครงสร้างร่างกายไหมคะ
ถ้าโดยเอาเอาภาพจากภายนอกนะคะอย่างอารมณ์ที่เป็นเชิงลบนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธหงุดหงิดหรือว่าโมโหหรือว่าเครียดแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเห็นคนที่เครียดคนเหล่านั้นจะอยู่ในท่าทางที่ ต้องก้มศีรษะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอามือกดขมับบ้างนะคะตัวก็จะค่อมค่อมงุ้มงุ้มมือกอดอกอย่างเงี้ยค่ะท่าเหล่านี้ก็เป็นท่าที่เหมือนกับดึงให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยโก่งลงมาด้านหน้า
อืม
นะคะแล้วถามว่าเวลาที่ท่านกอดอกนะคะแล้วก็
อืม
ก้มคอก้มหลังลงเยอะๆไม่มีทางที่ท่านจะสามารถหายใจได้เป็นปกติ
อืม
นะคะเราจะหายใจได้ไม่เต็มปอดเพราะว่าปอดไม่สามารถขยายได้นะคะนอกจากจากภายนอกที่จะมีผลเสียต่อระบบโครงสร้างร่างกายแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะมีผลมากคือเรื่องของฮอร์โมนในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาที่ร่างกายเราเอ่อเราถูกกระทบด้วยภาวะต่างๆที่มันเป็นอารมณ์เชิงลบนะคะจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายซึ่งฮอร์โมนที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฮอร์โมนที่มีผลโดยตรงที่ทำให้ร่างกายทำงานหนักมากกว่าปกติ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการไปกระตุ้นหัวใจให้เต้นแรงเต้นเร็วนะคะ
ค่ะ
ไปกระตุ้นให้หลอดเลือดในร่างกายเราเนี่ยหดเกร็งตัวนะคะหรือแม้แต่มีผลไปกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างๆซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดลึกแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่เป็นทางผ่านของระบบเลือด
อืม อืม ค่ะ
นะคะทำให้ระบบเหล่านี้มันทำงานผิดปกติไปถูกจำกัดไว้ นะคะหัวใจต้องทำงานหนัก
ค่ะ อืม
นะคะที่คนที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงในเลือดอยู่แล้วหรือเป็นคนความดันสูงอยู่แล้วยิ่งส่งเสริมให้เราเป็นโรคร้ายแรงหรือว่ารุนแรงต่างๆได้มากกว่าปกติด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอีกข้อหนึ่งอะนะคะเอ่ออิอิริยาบถยอดฮิตของคนเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยอย่างบางคนก็นั่งอยู่หน้าเครื่องคอมนานๆอ่าบางคนก็นั่งไขว่ห้างบางคนก็สะพายอย่างตัว พี่เองนี่ก็สะพายกระเป๋าหนักมากเลยนะคะอิริยาบถต่างๆของของคนที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยส่งผลต่อโครงสร้างร่างกายอะไรบ้างยังไงคะ
ค่ะคือคนที่จะมีผลที่ มีผลกระทบต่อโครงสร้างร่างกายมากที่สุดก็น่าจะเป็นคนเมืองนะคะเพราะว่าชีวิตของคนเมืองเป็นชีวิตที่เราเรียกว่าเป็นชีวิตที่ซ้ำซากนะคะคือตื่นมาปุ๊บนะคะทำยังไงไปทำงานด้วยวิธีการใดวิธีการนั่งทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะเหมือนทำให้ร่างกายเราทำงานอยู่ในแบบเดิมๆทุกวันโดยเฉพาะคนชอบ หิ้วกระเป๋าหนักๆเวลาเราถนัดใช่ไหมคะเราก็จะหิ้วอยู่ด้านเดียว
ค่ะ อืม ใช่
เหมือนฝึกความเคยชินให้ร่างกายชินในสิ่งที่มันผิด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า คนที่ชอบสมมติว่าไปเดินทางไปทำงานด้วย บี ที เอส หรือแม้แต่ เอ็ม อาร์ ที ก็ตามนะคะเวลายืนคุณลองสังเกตสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่สังเกตตัวคุณเองนะคะ คนเรามักยืนลงน้ำหนักแค่ข้างใดข้างหนึ่งของขา
ค่ะ
อ่าเคยสังเกตไหมคะยืนปุ๊บลงน้ำหนักที่ข้างเดียวหรือว่า
อืม
ก้นก็จะสะโพกก็จะบิดไปข้างหนึ่ง
อืม
นะคะยืนพักขาหรือว่ายืนพิงมีอะไรพิงก็จะพิงตัวก็จะเอียง
ค่ะ
นะคะแล้วเวลาที่ถนัด ลงน้ำหนักข้างไหนก็จะลงเฉพาะข้างนั้นนะคะซึ่งร่างกายเราสร้างมาให้สมดุลคือให้เขา
อืม
อยู่อย่างสมดุลกันซ้ายขวาเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักตัวแล้วก็แรงต่างๆที่มากระทำกับร่างกายเราแต่คนเรามักทำให้ตัวเองเสียศูนย์
อืม อืม
เริ่มต้นง่ายๆจากท่ายืน
และสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะอาจจะชอบยืนพักขา
อืม
ไม่พอไปถึงที่ทำงานเวลานั่งหน้าคอมพิวเตอร์ชอบนั่งไขว่ห้างอีก
อืม
นะคะสะโพกก็บิดไปข้างนึงแล้ววันหนึ่งต้องนั่งต่อเนื่องกันเจ็ดแปดชั่วโมงกว่าจะขยับตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ อ่าอย่างนี้ค่ะเบื้องต้นของคนที่จะมีโครงสร้างร่างกายที่เสียสมดุลไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่ รู้เรื่องสุขภาพเนี่ย รู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรมันควรไม่ควรนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะขาดสตินะคะเราจะขาดความ
ค่ะ
ขาดความ
ยั้งคิด
ใช่ขาดความยั้งคิดที่ที่มาตระหนักให้มันเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้นะคะคือบ้านเรานี่ถ้าไม่มีความผิดปกตินะคะหรือว่าไม่เจ็บไม่ปวดซะก่อนก็จะไม่ไปตระหนักถึงมันว่ามันสำคัญ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ให้เป็นโรคให้หนักซะก่อนแล้วค่อยไปรักษา
อืม ค่ะ
นะคะ
โอ้ซึ่งน่าเสียดายมากต้องเสียเงินแล้วก็จะต้องใช้เวลานานมากขึ้นนะนะคะ
ได้
ค่ะอันนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญที่จะเรียน
ค่ะ
ถามคุณเพ็ญพิชากรนะคะว่าจะได้ทราบมาว่าจะมีงานสัมมนานะคะแล้วก็จะจัดกันเร็วๆนี้ด้วยเป็นหัวข้ออะไรแล้วก็ วันไหนเวลาอะไรคะ
สำหรับ การสัมมนานะคะ หัวข้อสัมมนาก็คือ ปรับโครงสร้างร่างกายง่ายๆด้วยสามอนะคะหลายๆท่านฟังมาแล้วอาจจะมีความสงสัยในรายละเอียดนะคะก็สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด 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 หนึ่ง หก หก ได้เลยค่ะ
อ๋อโทรไปถามที่ขอขออีกทีค่ะศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกหกนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เอ่อจะบอกว่าจะจัดวันไหนได้ไหมคะ
อ๋อเป็นวันเสาร์นี้ค่ะ
ค่ะเสาร์ที่ยี่สิบแปดเมษายนนี้นะคะ
เป็นวันเสาร์ ใช่ค่ะ
ค่ะช่วงช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อช่วงเช้าค่ะช่วงตอนสิบโมงตรงค่ะ
อ๋อสิบโมงถึงกี่โมงคะ
ถึงประมาณเที่ยงค่ะ
ถึงเที่ยงนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วสถานที่ของ Ariya Wellness Center อยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะสำหรับสถานที่ก็จะอยู่ที่ตึก คิว เฮาส์ ลุมพินีนะคะส่วนของ Life Center นะคะตรงหัวถนนสาทรตัดกับเส้นพระรามสี่พอดีค่ะ
อ๋ออยู่ที่อาคาร Q House ลุมพินีก็คือ แอล เอช Bank
ใช่
ค่ะก็จัดที่ห้องประชุมชั้น
ชั้นสี่ค่ะ
ชั้นสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นหัวข้อสร้างสมดุลโครงสร้างร่างกายง่ายๆด้วยสามอซึ่งเราก็ทราบแล้วล่ะ นะคะฟังแล้วก็ทราบแล้วว่าคืออาหารอารมณ์อริยาบถนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วต้องมี ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงต้องไป ลงทะเบียนก่อนหรือเปล่าคะ
ถ้าสนใจต้องรบกวนโทรนัดล่วงหน้านะคะโทรสำรองที่นั่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
อ๋อฟรีนะคะแต่ว่าต้องสำรองที่นั่งก่อนอตอนนี้ยังมีที่เหลือไหมคะ
ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
ยังพอมีที่เหลือนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโทรไปที่เบอร์ที่ทางคุณเพนบอกนะคะก็คือศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกหกนะคะ
ค่ะ
ค่ะคนที่ควรจะเข้าไปฟังอย่างยิ่งนี่ควรจะเป็นกลุ่มไหน
ครบรอบ แต่ก็ตลอด
ร่างกายที่ผิดปกติ
กับ จุด
เป็นอาการเด็กอายุสิบสอง ที่เริ่มเข้าใจเรื่องร่างกายหรือเริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเองนี่ก็มาฟังได้เลยเพราะว่าเราเน้นให้ท่านป้องกันนะคะไม่ได้เน้นว่าให้ท่านมาเป็นเยอะแล้วค่อยมาดูแลตัวเองนะคะ
อืม
คือใครที่ยังไม่มีอาการอะไรก็ฟังเพื่อป้องกันตัวเองส่วนที่มีอาการอะไรแล้วมีปวดที่เรื้อรังหรือแม้แต่เป็นเสื่อมของร่างกายเนี่ยก็มาฟังเพื่อดูแนวทางว่าการรักษาของระบบโครงสร้างร่างกายมันช่วยอย่างไรได้บ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะงั้นเด็กที่จะเข้ามาเช็คที่อริยะเนี่ยว่าโครงสร้างร่างกายเป็นอย่างไรมาตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงไหนคะ
เราปกตินะคะตั้งแต่อายุ แปดขวบขึ้นไปเลยค่ะ
อ๋อก็ตรวจ
หลายๆ ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นแบบ สักทีหรือว่าทำไมลูกบิดบิดหลังโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะพาลูกๆมาตรวจเพราะจริงๆ ไม่ค่อยได้เช็คกับตัวเองสักเท่าไหร่คือไม่ค่อยได้ รู้ว่าร่างกายตัวเองเป็นยังไงแต่คนที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ปกครองที่มีความกังวลเกี่ยวกับบุคลิกภาพของลูกเนี่ยค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องสูงที่นี่มี โอกาสที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กมีความสูงกว่าที่ควรจะเป็นไหมคะ
คือจริงๆแล้วหลักการคือเรื่องของทำให้เขามีเอ่ออยู่ในท่าทางที่ถูกต้องเรื่องที่เราที่ทางต้องเหมือนแรงที่จะ
อืม
กรองกระดูกแต่ละข้อเนี่ยมันจะลดลงนะคะและหมอนกระดูกในร่างกายเราเนี่ยมีตั้งสามสิบกว่ากว่าข้อนะคะการที่แต่ละข้อเนี่ย
ค่ะ
ลดแรงกดลงไปสักหนึ่งมิลอะไรเนี่ยก็ทำให้เราสามารถสูงขึ้นมาได้
อืม
สามสิบเป็นอย่างต่ำนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่นั่นหมายความว่า เขาต้องอยู่ใน posture ที่ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับเด็กหลายๆคนเพื่อเป็นท่าออกกำลังกายที่กระตุ้นให้การกระตุ้นกระตุ้นการเจริญเติบโตของข้อต่อหรือของกระดูกให้ค่ะ
ค่ะค่ะก็ ถ้าจะไปดูข้อมูลจะก็คือโทรศัพท์นี่สะดวกที่สุดใช่ไหมคะหรือว่าจะต้องเป็นเว็บไหนอะไรอย่างนี้คะ
ใช่ค่ะท่านใดที่ไม่สะดวกมานะคะก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะที่เบอร์ที่เรียนคือศูนย์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด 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 หนึ่ง หก หกแล้วก็มีเว็บไซต์ที่คำว่าสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะได้เลยนะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คลิกเข้าไปที่สถาบัน ปรับโครงสร้าง
ร่าง
ร่างกาย
อริยะค่ะ
อริยะได้เลยนะคะค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆเดี๋ยววันเสาร์นี้ขอไปด้วยคนนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ามี ให้ปรึกษาเรื่องของปัญหาแล้วก็บริการตรวจเช็คโครงสร้างร่างกายฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามีตรวจความยืดหยุ่นแล้วก็ตรวจแนวของกระดูกให้เบื้องต้นนะคะ หากท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้เลยก่อนเข้างานเขาจะมีการตรวจให้ค่ะ
ค่ะนะคะได้เลยค่ะเสาร์นี้นะคะ สิบโมงถึงเที่ยงนะคะห้องประชุมชั้นสี่อาคารคิวเฮาส์ลุมพินีค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณเพ็ญพิชากรแสนคำมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะโอกาสหน้าคงได้พบกันอีกนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณเพ็ญนะคะซึ่งเป็น Clinical Director ของ Ariya Wellness Center ค่ะก็อย่าลืมแวะกันไปนะคะสำหรับ งานสัมมนาที่น่าสนใจในหัวข้อสร้างสมดุลโครงสร้างร่างกายง่ายๆด้วยสามอนะคะวันนี้คุณตรวจโครงสร้างร่างกายแล้วหรือยังแตกต่างจากการตรวจสุขภาพอย่างไรทำไมต้องตรวจ โดยแต่ละอาจารย์นั้นสัมพันธ์ แต่ละอนั้นนะคะสัมพันธ์กับโครงสร้างร่างกายอย่างไรแล้วก็ไปพบวิธีสร้างความสมดุลให้กับโครงสร้างร่างกายแล้วก็ตรวจเช็คฟรีด้วยนะคะที่ โทรเข้าไปที่นี่นะคะสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก เจ็ด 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 หนึ่ง หก หก เอาละค่ะวันนี้ขอบขอบพระคุณมากนะคะท่านสรพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ